สวัสดีค่ะ จากผักกาดหอมสวีเดนนะคะ ค่ะวันนี้ ผักกาดหอมขับเจ้ากระปุกลุก วนภูเขานิดนึงนะคะ เป็นครั้งแรกค่ะ ดูตามแผนที่นะคะ คุณแลมโบ้ ชี้ให้ดูค่ะ ตามแผนที่คิดว่าจะไม่หลงค่ะผักกาดหอมอยากจะมาเก็บภาพบรรยากาศ ภูเขาป่า <laughs> ล้อมรอบเขาป่าที่ล้อมรอบ ใน เขตนี้นะคะ ที่เลินดอลล่าแล้วก็ ทาง หมู่บ้านใกล้เคียงค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะ ขับรถเข้าไปด้านนี้ ผ่านฟาร์ม ผ่านทุ่งหญ้าตรงไหนบ้าง เดี๋ยวผักกาดหอมจะได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะคะ แบ่งปันบรรยากาศ สดชื่นในประเทศสวีเดนนะคะ วันนี้แสงแดดแรงค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสอง องศา ก็จัดว่า แรงในประเทศสวีเดน แต่ว่า ตอนกลางคืนอากาศยังติดลบอยู่ค่ะ เมื่อคืนนี้ติดลบห้า ถ้าเราเอาผักออก ตายแน่นอนค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะคะ ลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะว่าด้านหน้าเราจะมีอะไรบ้าง แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผักกาดหอมจะ หันมาให้ดูนี่เจ้ากระปุกลูกจอดอยู่นี่นะคะ คุณแลมโบ้ล้างให้สะเอี่ยมเลยค่ะ เอาเขาออกมาขับบ้างค่ะ เครื่องยนต์เขาจะได้ทำงาน ถ้าเราจอดไว้นานๆ เดี๋ยวมันขัดข้องค่ะ แล้วก็ ผักกาดหอมจะหันไปด้านโน้นนะคะ เพราะด้านโน้นเป็น บ้านของคุณป้าอิงริส ที่คุณแลมโบ้ซื้อหมวกจากขนแกะเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มีม้า ค่ะ ก็เป็นฟาร์มของคุณป้าแหละค่ะ ค่ะนี่นะคะ ม้าสองตัว หญ้าที่เขาเก็บไว้ใน พลาสติกเนี่ยค่ะ ที่กองขาวๆผักกาดหอมเคยเก็บภาพให้ทุกท่านดูแล้วนะคะ ว่าวิธีการเก็บหญ้า เอาไว้เลี้ยงสัตว์ ในช่วง ฤดูหนาวค่ะ นี่คือบ้านคุณป้าอิงริสนะคะ จากบ้านคุณป้าอิงริสแล้วผักกาดหอมก็จะเลี้ยวซ้าย เข้าไปในเขตของป่าและทุ่งหญ้าค่ะ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะว่าด้านหน้ามันจะมีอะไรบ้าง เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผักกาดหอม เซอร์เวย์หนทางเส้นนี้จ้า ผักกาดหอมนำตะกร้ามาด้วยนะคะ เผื่อเจอผักเจอเห็ด เผื่อเจอเห็ดแล้วก็ วัชพืชที่กินได้ก็จะเก็บกลับบ้านค่ะ นี่ค่ะ เข้าเขตป่าแล้วค่ะ มีต้นไม้ใหญ่ บรรยากาศร่มรื่นทีเดียว ว้าว โอ้โห เซอร์เวย์ป่านิดนึงนะคะ ต้นบลูเบอร์รี่เพียบเลยค่ะ เดี๋ยวจอดนิดนึง จอดนิดนึง จอดนิดนึง ดงบลูเบอร์รี่เลยค่ะ นี่นะคะ นี่คือ ป่าบลูเบอร์รี่ ไม่เคยมานะคะเนี่ย คุณแลมโบ้ก็ไม่ได้บอกด้วย ถือว่า survey ป่าค่ะ เราจะได้รู้ว่า ต้นมันมีอยู่ตรงไหนบ้าง นี่นะคะ นี่คือลิงงอนค่ะ ต้นนี้คือลิงงอน ต้นที่เป็นฝอยๆนี่ก็คือบลูเบอร์รี่ค่ะ เขาเริ่มแตกยอด แตกยอดแล้วค่ะ บรรยากาศ <laughs> สดชื่นเลย นี่มาแค่ ห่างบ้านคุณเลมโบ้ประมาณกิโลครึ่งเองนะคะเนี่ย ว้าว สุดยอดเลยค่ะ เป็นไงคะ <laughs> สดชื่นไหม ค่ะ ได้มองเห็นต้นลิงงอนต้นบลูเบอร์รี่ ก็มีความสุขแล้วค่ะ เพราะว่าเราก็จะได้รู้ว่ามันมีอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ ดีใจที่ได้แบ่งปันความสดชื่นถึงกันนะคะ พอถึงฤดูเก็บเราก็จะได้มาเก็บไปพร้อมๆกันจ้า โอ้ เยอะเลยค่ะนี่ ทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้จะไม่พาเดินป่าลึกนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาสกูตเตอร์มาด้วยค่ะ เดี๋ยววันหลังเอาสกูตเตอร์มาด้วยค่ะ ผักกาดหอมดูทำเลแล้วน่าจะเป็นทำเลเห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ ชุ่มชื้นค่ะ นี่ขอนเห็ด ขอนยัง ขอนขนาดนี้น่าจะมีเห็ดหูหนู ให้เก็บโชว์แม่ๆบ้างเนาะ <laughs> น้องๆพี่ๆต่างก็ลุ้นบอกโอ้ยพี่ผักกาดหอมไม่มีเห็ดหูหนูเหรอ โอ้ยถ้ามีแล้วเซ็ตโจรแน่เลยจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ยได้เรี่ยวได้แรงจ้ะพี่น้อง ได้เห็นขอนไม้ <laughs> ได้เข้าป่า ได้เซอร์เวย์ต้นผลไม้รากไม้ อย่างน้อยเราก็รู้จุดแล้วค่ะ ว่าตรงไหนมีที่เก็บบ้าง ค่ะ ตอนนี้เป็นขึ้นเขาแล้วค่ะ ขึ้นเขาสูงเลย ชอบมากบรรยากาศแบบนี้ เรามาดูกันว่ายอดเขามันมีอะไรบ้าง เนี่ยค่ะ อีกหน่อยทุ่งหญ้าจะเขียวขจี เดี๋ยวสัตว์ป่ามันก็มากินค่ะ เดี๋ยวเก็บภาพให้ดูในช่วงฤดูเขาปลูกหญ้ากันนะคะ ค่ะ นี่ก็คือกองหญ้าที่เกษตรกรเขาเก็บเอาไว้ขายหรือว่าเอาไว้เลี้ยงสัตว์นะคะ นี่ค่ะ กองขาวๆเนี่ยค่ะ โอ้โห ด้านนี้สวยมากเลยค่ะ เป็นภูเขาหิน ว้าว อยากจะหยุดถ่ายค่ะ แต่ว่ามีบ้านคนเกรงใจ นี่ค่ะ หลังคาแดงแป๊ดเลย เนี่ย เป็นฟาร์มค่ะ เป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์หรือว่าเกษตรกรค่ะ มีหมู่บ้านอยู่บนทุ่งเขาทุ่งหญ้าค่ะ โรแมนติกมากๆเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เป็นทางลดหลั่นลงเขานะคะ ริมซ้ายขวานี่ ดูแล้วน่าจะเป็นป่าเห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ ว้าว สวยงามร่มรื่นค่ะ มือก็อาจจะไม่นิ่งนะคะ เพราะว่าขับรถไปด้วย ไม่ต้องห่วงนะคะ จะพยายามค่ะ <laughs> เพื่ออยากจะเก็บภาพมาให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศค่ะ ถ้ามัวห่วงกังวลหรือว่ากลัวโน่นนี่ก็คุณคุณก็ไม่ได้เห็นภาพกันพอดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้ผักกาดหอมมาจอดรถอยู่บนกลางภูเขานะคะ ตอนแรกมันเป็นทางสามแพร่งอยู่ค่ะ ผักกาดหอม คิดว่าเอ๊ะ จะเลือกด้านซ้ายหรือด้านขวาดี นึกขึ้นมาได้เราต้องไปด้านขวา ถ้าไปด้านซ้ายมันจะเลี้ยวกลับบ้านเร็วขึ้น ผักกาดหอมเลยเลี้ยวเข้ามาด้านขวา ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนภูเขาแล้วค่ะ แล้วก็มีเอ่อ เป็นโป่งนะคะ เป็นตาน้ำค่ะ บรรยากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะ แต่ไม่ได้เปลี่ยวนะคะ เพราะว่ามีบ้านหลังหนึ่งลิบๆอยู่ตรงโน้น ประเทศสวีเดนก็คือ เขาจะอยู่กันธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่มีอะไรน่ากลัวในประเทศสวีเดน เพราะว่าบ้านหรือป่าก็ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือต่างจังหวัด บ้านก็บ่มอยู่ในป่าอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า มีพื้นที่ป่าถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศสวีเดนนะคะ ประเทศของเขาแผ่นดินน่าจะใหญ่กว่าประเทศไทยนะคะ แต่ว่ามีประชากรแค่ เก้า ล้านคน คิดดูค่ะว่ามีพื้นที่ว่างเยอะขนาดไหน ไปค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะพาไปเดิน แล้วเลาะชมบรรยากาศ ริมทางบนภูเขานะจ๊ะ ค่ะ เป็นแอ่งน้ำอยู่กลางภูเขาค่ะ ไม่รู้จะเป็นขึ้นธรรมชาติหรือว่า เป็นการขุดขึ้นมา ถ้าเป็นบ้านของผักกาดหอมนะคะ บนภูเขา เขาจะช้อนอีปุ่มได้เลยค่ะ อีปุ่มอีแยง <laughs> มันเป็นลูกออสของกบภูเขานะคะ เนี่ยค่ะ อู้ แดดร้อนๆอย่างนี้ หนาวเลยค่ะ เย็นเลยค่ะ บรรยากาศไม่น่าเชื่อเลย แล้วคุณแลมโบ้ก็ <laughs> คุณแลมโบ้ก็ไม่รู้ด้วยนะคะ เขาบอกเก็บภาพให้ดูด้วย ทำกลิ่นสปอร์เห็ดค่ะ โอ้โห เจอขอนเห็ด ดึกดำบรรพ์เลยค่ะนี่ ใหญ่โตมโหฬารค่ะ ป๊าด เจ้าพ่อเจ้าแม่เห็ด <laughs> ว้าว โอ้โห ดงบลูเบอร์รี่ค่ะ ดงบลูเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยนะคะนี่บลูเบอร์รี่ค่ะ ตรงนู้นเป็นป่าเห็ด เพราะว่าลักษณะแบบนั้นเห็ดต้องมี เชื่อผู้เชี่ยวชาญหอม <laughs> เดี๋ยวผักกาดหอมจะส่องบ้านให้ดูวิบๆนะคะ สีแดงๆค่ะ เห็นไหมคะ ผักกาดหอมบอกว่าไม่ต้องกลัวค่ะ ค่ะ ตอนนี้เกษตรกรเขาเพิ่งจะลงปุ๋ยนะคะ พวกมูลสัตว์นะคะ เห็นไหมรถไถเจาะทำงานอยู่ด้านโน้นค่ะ อีกสักหน่อยค่ะ เคี้ยวขจีไปทั้งภูเขาค่ะ นี่เราเข้ามาในเขตป่าอีกแล้วค่ะ นี่ก็คือป่าบ้านเขาแหละค่ะ ป่าบ้านเขานี่ขับรถเข้ามาได้เลยเห็นไหมคะต้นไม้สวยงามมากเลย อยากจะจอดเก็บภาพตรงนี้ค่ะแต่ก็เกรงใจรถไถ เนี่ยค่ะด้านซ้ายมือนะคะรถไถทำงานอยู่ นี่ค่ะ ท้องฟ้าโปร่งมากค่ะเดี๋ยวผักกาดหอมจะจอดรถ ตรงนี้เก็บภาพบรรยากาศบนภูเขานะคะแต่ทุกท่านก็ไม่ต้องกลัวอีกนั่นละค่ะถึงแม้แต่เราอยู่บนภูเขา ดูบ้านค่ะ นี่ค่ะบ้านหลังใหญ่โตค่ะแอบซ่อนอยู่กลางป่ากลางภูเขา ไม่ได้เปลี่ยวอย่างที่ท่านเห็นนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศสดชื่นมากๆค่ะนี่นะคะ ป่าเห็ดป่าเห็ด ผักกาดหอมจอดรถนี่ริมทางได้ยินเสียงแทรกเตอร์ทำงานไหม ค่ะเกษตรกรเขา ไถ หญ้าพรวนดิน ลงปุ๋ยอยู่ด้านนู้นค่ะ ลุกตรงนี้เดี๋ยวผักกาดหอมจะเดินขึ้นไปตรงนี้ค่ะ มีรอยเดิน ไม่คนก็สัตว์ค่ะ รอยสัตว์ป่าเยอะ นี่ผักกาดหอมยืนอยู่บนที่สูงแล้วค่ะ อุ้ยนึกถึงค่ะฤดูเห็ด ต้องเยอะแน่ๆเลย อ๋อรอยคนเข้ามาตัดไม้ค่ะ เนี่ย อันนี้ก็เป็น หมูป่าค่ะ พวกหมูป่าพวกสัตว์ป่าเขาคุย อีเห็นอะไรพวกนี้ค่ะ นี่ ด้านล่างนี้เป็น ที่ต่ำค่ะอ๋อมีโป่งอยู่ตรงนี้นี่นา ค่ะใช่นี่คือทางเดินของสัตว์ป่านะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ สดชื่นไหม ผักกาดหอมแบ่งปันความสดชื่นมาถึงทุกท่านเลยค่ะ ตอนอยู่ที่บ้านขับรถมาสิบสององศา ตอนนี้น่าจะประมาณหกหรือเจ็ดนะคะ เริ่มเย็นเลยค่ะเย็นเจี๊ยบเลย <laughs> บรรยากาศ ตอนนี้ผักกาดหอมยืนอยู่บนที่สูงนะคะ ถ้ามองไปด้านโน้นก็จะเห็น เกษตรกรเขา ขับรถไถอยู่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาก็ วนเข้าหมู่บ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดีใจมากเลยค่ะได้ <laughs> ออกมาสูดอากาศแบบแปลกๆไปเรื่อยๆผักกาดหอมไม่กลัวนะคะก็ไม่อยากจะให้คุณคุณกลัวค่ะเพราะว่านี่ก็คือวิถีชีวิตของผักกาดหอมอยู่แล้วค่ะคือชอบอยู่กับป่าอยู่กับเขาเราเติบโตมากับป่าพอได้เข้าป่าแล้วเหมือนกับ ได้อยู่บ้านของตัวเองอะ <laughs> อบอุ่นค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ แบ่งปันความสดชื่นมาถึงทุกท่านเลยค่ะ นี่แหละ ป่าเห็ดของเราแน่นอนค่ะ ปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหรือผลไม้ค่ะ เพราะว่า ผักกาดหอมสัมผัสได้ ด้วยกลิ่นของสปอร์เก่าๆแห้งๆ <laughs> แล้วก็ผลไม้ก็เยอะค่ะ เป็นลิงอนแล้วก็บลูเบอร์บลูเบอร์รี่นะคะ ต้นไม้ใหญ่หญ้ามอสเขียวขจีขนาดนี้ นี่ก็คือ ป่าที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีความชุ่มชื้นค่ะ จึงได้เกิดหญ้ามอสแล้วก็ต้นไม้ได้สวยงามขนาดนี้ ตอนนี้ผักกาดหอมยืนอยู่ บน ภูเขาเล็กๆนะคะ แหม <laughs> มีความรู้สึกว่าอยากจะให้มันเป็นฤดูร้อนฤดูเก็บเห็ดจริงๆค่ะ ก็รออึดใจนึงนะคะ อ่า มันต้องมีมาตามฤดูกาลค่ะ ไม่ใช่ฤดูของมันมันก็ไม่มาค่ะ ต่างคนต่างก็เฝ้ารอค่ะ ชอบวิธีการเก็บเห็ด ชอบพาเข้าป่าค่ะ ตอนนี้ก็ กินผักป่าไปก่อนค่ะ พวกวัชพืชที่กินได้ แล้วก็ เป็นวัชพืชที่กินได้ แล้วก็ ปลูกผักปลูกหญ้าค่ะ ดูแล ผลหมากรากไม้ค่ะ ใส่ปุ๋ยพรวนดินค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เก็บกินตามฤดูกาลทั้งในบ้าน แต่ในป่านี่ธรรมชาติดูแลไว้ให้ฝากดวงฝากโชคชะตาไว้กับธรรมชาติเหมือนกันค่ะ ถ้า ในช่วงที่ อย่างผลหมากรากไม้พวกนี้ถ้ามันเริ่มเป็นดอกแล้วหิมะลงในช่วงนั้นก็เสียหายเหมือนกันค่ะ บางปีก็เยอะ บางปีก็ไม่มีเอาซะเลยค่ะ คุณเลมโบ้ถึงบอกว่าไม่ต้องตกใจนะที่รักเห็ด ผักกาดหอมบอกทำไมไม่กินเห็ดมั่งอะที่รักบอก เขาบอกว่าไม่เป็นไร เห็ดแห้งเนี่ยเราเก็บได้ถึงสิบห้าปี <laughs> เพราะว่าเห็ดบางปีมันไม่มีก็ ก็มีค่ะ มันไม่ใช่ว่าจะมีทุกปีนะคะ อันนี้ก็เราก็ฝากไว้กับ ธรรมชาติเหมือนกันค่ะ ทีนี้ ไปไหนดีค่ะ ค่ะก็ <laughs> ไม่อยากจะออกจากตรงนี้เลยค่ะ มัน มันเย็นสดชื่นค่ะ มัน อากาศมันบริสุทธิ์อะค่ะ อยากจะแบ่งปันไปให้ทุกคนทั่วโลกเลยค่ะ ที่กำลัง ลำบาก ในการเก็บตัวเองกักตัวเองค่ะบาง ที่จะต้องเอ่อเพื่อดูแลตัวเองนะคะแล้วก็เพื่อสังคม <laughs> เพื่อคนอื่นเพื่อคนรอบข้างค่ะ แต่ผักกาดหอมก็มีอิสระอยู่ในป่าในเขาค่ะ อย่างคลิปที่แล้วน้องเล็กๆบอกว่า โหพี่หนูได้ดูคลิปพี่แล้วมันสดชื่นตามไปด้วยเพราะว่าหนูอ่ะอยู่กรุงเทพนะอยู่แต่คอนโด มันก็อุดอู้อยู่แต่ในห้องบอกเข้าใจเลยค่ะเข้าใจความรู้สึกน้องบอกว่าเออเก็บภาพบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ แบ่งปันนะคะ แบ่งปันอะไรไม่ได้ก็คือแบ่งปัน ธรรมชาติที่ผักกาดหอมได้มาสัมผัสกับตัวเองแบบเนี้ยค่ะ แบ่งปันค่ะทุกคน ขอให้มีความสุขและสดชื่นไปตามจินตนาการค่ะ ค่ะช่วงนี้ผักกาดหอมมีความสุขค่ะ เพราะว่าได้ออกกำลังกายแล้วก็ ร่างกายได้พักผ่อนนะคะ ก็ เอ่อ ลดหุ่นลงมาได้บ้างนะคะมันก็ ไม่ใช่ลดมาแล้วก็จะสวยงามค่ะ ลดมาแล้วก็คือทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น ไขมันมันลดลง <laughs> แต่ผักกาดหอมถึงอ้วนผักกาดหอมก็ก็มีสุขภาพดีอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าออกกำลังกายแล้วก็ทำงานหนักๆมาตลอดค่ะทีนี้ช่วงนี้มีความสุขได้ใส่ยีนค่ะยีนทั้งหมดมีห้าตัว คนอื่นเขาเขาเป็นคนเอ่อฝรั่งไซส์ฝรั่งเขาจะตัวสูงนะคะ ผักกาดหอมตัวเตี้ยค่ะตัวเตี้ยแล้วอ้วนก็เลยต้องซื้ออ่า กางเกงยีนที่ตัวใหญ่แล้วตัดขาตัดขาออกนะคะส่วนขาก็เอามา เอามาทำเป็นกระเป๋าเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำกระเป๋าขึ้นมาใส่ ได้เป็นคนที่ <laughs> ชอบพกโทรศัพท์ศัพท์อะไรก็คือกลายเป็นกางเกงยีนก็เป็นแบบ ยีนแบบ <laughs> แบบนี้ไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะผักกาดหอมจะให้ดูว่าอันนี้พอดีซัก แล้วก็ เอาเก็บไว้ในรถค่ะ ด้วยความอ้วนของเรานะคะผักกาดหอมใส่แล้วก็เป็นคนขาใหญ่ค่ะต้นขานี่ เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ซักแห้งแล้วก็เดี๋ยวเตรียมจะปะค่ะ <laughs> เห็นไหมคะนี่นิ้วออกเลย ปะได้นะคะกางเกงยีนปะด้านเป้าด้านอะไรก็ ก็ใส่ได้ค่ะดีใจได้ใส่ยีนแล้วค่ะ <laughs> ก็บอกให้คุณให้คุณคุณดูเดี๋ยวจะบอกเอ๊ะผักกาดหอมมียีนตัวเดียวมีทั้งหมดห้าตัวแล้วไซส์เดียวเหมือนเหมือนกันหมดเพราะว่า เป็นคนที่ชอบไซส์อะไรชอบทรงอะไรก็จะทำเหมือนเดิมค่ะไม่ไม่ค่อยได้พิถีพิถันเอ่อ แต่งนุ่นเอ่อ เอ่อเรื่องเสื้อผ้าเท่าไหร่ค่ะ ก็เพียงแต่ว่าใส่ให้เหมาะสมก็ ก็โอเคค่ะ <laughs> พูดกันถึงเรื่องเสื้อผ้าเนาะ จ้าแบ่งปันความสดชื่นไปถึงทุกท่านทั่วโลกเลยจ้า ชมบรรยากาศพอแล้วค่ะตรงนี้ เจ้ากระปุกลุกอยู่ด้านล่างโน้นค่ะ เสียงแทรกเตอร์ก็ยังทำงานอยู่ มีรถผ่านไปสามคัน จอดมองแล้วยิ้มบ๊ายบายค่ะที่นี่ทักทายตามอัธยาศัยอัธยาศัยดีค่ะ ไม่รู้จักก็ ให้ให้แล้วก็ โบกมือกันทักทายกันนะคะนี่คือมารยาทของ ชาวต่างชาติของที่นี่ค่ะ ผักกาดหอมบอกทุกท่านแล้วว่าเขตนี้ก็คือเป็นเขตอุตสาหกรรมป่าไม้จ้า ลัดเลาะภูเขามาค่ะโอ้โห จอดนิดนึงนะคะ นี่ด้านขวาค่ะป่าเห็ดเลยค่ะนี่ป่าเห็ดเลยค่ะแบบนี้ลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ด้านซ้ายค่ะ ด้านหน้าก็มีบ้านนะคะ เห็นไหมคะ บอกแล้ว บ้าน มีถังขยะสองอันก็บ้านต้องมีสองหลังค่ะ จริงๆด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะแล้วตอนนี้ผักกาดหอมก็เลี้ยวขวาเพื่อที่จะกลับมาทางบ้านแล้วนะคะ อันนี้เป็นเส้นทางที่ผักกาดหอมกับคุณแลมโบ้เคยเก็บภาพให้กับคุณคุณได้ดูในตอนฤดู ใบไม้เปลี่ยนสีค่ะตรงนี้มันจะเป็นซุ้มแล้วก็สวยงามมากค่ะ แต่ตอนนี้มันร่วงหล่นไปหมดแล้วค่ะเพราะว่ามันเริ่ม จะปลิใหม่ ขึ้นมาแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะเส้นทางลูกรังต่างจังหวัดของเมืองนอกค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าไม่มีนะคะนี่มีค่ะทางลูกรังจ้า มีแท็กซี่วิ่งผ่านหน้าไปฝุ่นไงกุ๊บไงไงง่องไงง่องเลย ที่มองเห็นด้านหน้านี่ก็คือบ้านของคุณป้าอิงริสนะคะ คุณป้าอิงริส ที่ ทำหมวกจากขนสัตว์ขายอะค่ะ ออกจากบ้านคุณป้าอิงริสก็มาบ้านเพื่อนบ้านสองหลังอยู่ซ้ายมือนะคะ บ้านสีขาวนี้คือใช้ถังขยะร่วมกันอยู่ค่ะ เป็นเขตแดนของเรานะคะ เห็นบ้านแล้วค่ะ บ้านเราอยู่ตรงนี้เอง ไม่หลงไม่หลง <laughs> โชะ เจ้าของบ้านอยู่นี่ เมื่อวานผักกาดหอมทำความสะอาดตรงนี้ด้วยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้ผักกาดหอมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็มานั่งฟังเสียงน้ำ เซาะหิน ข้างๆบ้านนะคะ ในบริเวณที่ของเราค่ะ เก็บดอกวิทสิปปะ หรือว่า ถ้าหลายดอกแบบนี้เขาเรียกว่าวิทสิปโปรกำลังบานเลยค่ะ ในข้างรั้วของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ผักกาดหอมก็ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ค่ะ ขอให้โชคดีมีความสุขทุกๆท่านนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงค่ะ ส่งกำลังใจมาให้ ทุกๆท่านเลยค่ะ ทั่วโลกเลยค่ะ แบ่งปันความสดชื่นนะคะ สำหรับคลิปนี้ ผักกาดหอมขอไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เดี๋ยวผักกาดหอมจะหาบรรยากาศดีๆมาแบ่งปันทุกท่านอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ